นั่งดีๆค่ะ มา จ้าเอ๋ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ เอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปเหรอคะอิ่มอุ่นถ่ายรูป โอ้ยอิ่มอุ่นจะถ่ายรูป ถ่ายรูปไหมคะเอออิ่มอุ่นถ่ายรูปสิ เออถ่ายรูปแชะเออ แชะยังแชะ ถ่ายรูปแชะแชะอาจจะจะมามามาหาหนูหน่อยเดี๋ยวเรียกใคร เรียกใครเรียกป้าหญิงดิ ป้าหญิงป้าหญิง หนูใส่มงกุฎสวยไหมถามดิถามดิ มงกุฎ <laughs> มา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  มามามา กวักมือสิมามา มามาอย่างนี้สิคะอย่างนี้สิคะมามามา กวักมือสิคะมาโอ้ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูป หนูอื้อแตกค่ะพี่ หนูอื้อแตกหนูเปลี่ยนชุดใหม่ หนูอื้อแตกค่ะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายไปแล้วนะ อย่าเก่งอย่าเก่งค่ะอย่าเก่งอย่าทำท่าแบบนั้นค่ะ บ๊ายบายไปแล้วนะ พี่ฝ้ายขำอะไรคะพี่ฝ้ายขำหนูอึแตกเหรอคะ ไปแล้วนะบ๊ายบายก่อนอีโมนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย บาย ไม่เอาไม่เก่งไม่เก่ง อ่ะ สวัสดีค่ะสวยๆก่อน ไปค่ะ <laughs> หนูไป ไปหยิบตรงนู้นหน่อยไปหยิบตรงนู้น อ่ะนั่งดีๆค่ะ ไม่กัด แมว สวัสดีค่ะก่อนอ่ะสวัสดีค่ะสวยๆสิ เอาไปไฟ อ่ะสวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะก่อนร้องอีกแล้วร้องอีกแล้วอ่ะขอแม่ขอแม่ค่ะขอ แม่ อ่ะให้ไป ตุ่ม ไปเอาเองไปหยิบเอง ทำอะไรคะ ทำเป็นเหรอทำเป็นเหรอคะ